นี่คือกอตะไคร้เนาะค่ะเนาะ ตาเราปลูก อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยเนาะค่ะเนาะ ต้นกล้วยเด้อค่ะเด้อผ้าส้มสวนของตาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มีแนวย้ายหลายพี่น้องเนี่ยพุ่นนะ ปลูกไว้ ข้างๆบ้านพี่น้องจ๋านี่คือสวนบะเขือพี่น้องจ๋า ไม่พี่น้องจ๋านี่กำลังปลูกลงใหม่ อันนี้เป็นเบี้ยผักพี่น้อง ตะกอนหกหกได้พี่น้องแถวนี่ ชมเด้อค่ะเด้ออยู่กรุงเทพก็ทำสวนเล็กๆไว้อยากไว้กินค่ะ ไม่พี่น้องจ๋านี่กำลังปลูกลงใหม่ อันนี้เป็นเบี้ยผักพี่น้อง ตะกอนหกหกได้พี่น้องแถวนี่พี่น้อง สวยสวยพี่น้องจ๋าสวนมะเขือนี่กำลังเป็นหมากเบิ่งในพี่น้องจ๋า เบิ่งใบแมงลักแล้วปลูกมื้อนี้ก็สิมาขอผักอีตูเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มาขอผักอีตูตาไปใส่ออมไก่พี่น้องจ๋า มันซ่อนเนาะค่ะเนาะ เอามาให้ซ่อนมีแถบทุกอย่าง พาชมสวนนะคะอันนั้นก็เป็นต้นหอมเนาะค่ะ ต้นหอมเนาะค่ะมาอีกโซนนี้ชมเด้อค่ะเด้ออยู่กรุงเทพก็ทำสวนเล็กๆไว้อยากไว้กินค่ะ ไม่พี่น้องจ๋านี่ กำลังปลูกลงใหม่ อันนี้เป็นเบี้ยผักพี่น้อง ตะกอนหกหกได้พี่น้องแถวนี่ ไว้พี่น้องเป็นแถวเลยได้พี่น้องคุณนะ แถวยาวเลยเนาะค่ะคุณ ใบแมงลักนี่คือความขยันของผู้เฒ่าเนาะค่ะเบื้องซ่อนมีแถบทุกอย่าง พาชมสวนนะคะอันนั้นก็เป็นต้นหอมเนาะค่ะ ต้นหอมเนาะค่ะมาอีกโซนนี้งามคักพี่น้องอ่อนซ่อนอุ้ยผู้เฒ่า ผู้เฒ่าขยันเนาะค่ะเนาะตาแล้วก็ ปลดเกษียณแล้วเบิ่งพี่น้องแล้วอันนี้ก็เป็นต้นกล้วยเนาะค่ะเนาะ ต้นกล้วยเด้อค่ะเด้อผ้าส้มสวนของตาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มีแนวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือสวนพริกเนาะค่ะเนาะ ชมเด้อค่ะเด้ออยู่กรุงเทพก็ทำสวนเล็กๆไว้อยากไว้กินค่ะ มื้อนี้ก็สิมาขอผักอีตูเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มาขอผักอีตูตาไปใส่ออมไก่พี่น้องจ๋า มันซ่อนเนาะค่ะเนาะ เอามาให้ชมเด้อค่ะเด้ออยู่กรุงเทพก็ทำสวนเล็กๆไว้อยากไว้กินค่ะ ตาเพิ่นเนาะค่ะเบิ่งสวนบักเขือเพิ่นพี่น้องจ๋า เขือกำลังเป็นดอกพี่น้องพุ่นนะ สวนมะเขือ หญ้าเด้ค่ะ เพิ่นเอามีดตัดเอา อันนี้ก็เป็นสวนเล็กๆซ่อนมีแถบทุกอย่าง พาชมสวนนะคะ อันนั้นก็เป็นต้นหอมเนาะค่ะ ต้นหอมเนาะค่ะ มาอีกโซนนี้ พี่น้องจ๋ามาเด้อวันนี้สิพาชมสวน สวนค่ะ อันนี้อยู่กรุงเทพเด้อค่ะ พี่น้อง อันนี้สวนของหกอีหลีอีหลอตาเรามาเราขยันเนาะค่ะเนาะเบิง อันนี้อันป้าปือนี่ เพิ่นบ่ได้ใส่เครื่องตัด ใส่นอหน่วยบักเขือนี่เด้กำลังเป็นหมากพี่น้อง กำลังเป็นหมากเนาะค่ะเนาะ มีหลายๆอย่างเด้ค่ะ ตาเราปลูกหกอีหลีอีหลอตาเรามาเราขยันเนาะค่ะเนาะเบิง อันนี้อันป้าปือนี่ เพิ่นบ่ได้ใส่เครื่องตัดหน้าเขาพี่น้อง หน้าเขาของของกรุงเทพ สุดหูสุดตา เบิ่งในพี่น้องจ๋า ปลูกไว้อยากไว้กินพี่น้องเอ้ย ใส่นอหน่วยบักเขือนี่เด้กำลังเป็นหมากพี่น้อง กำลังเป็นหมากเนาะค่ะเนาะ มีหลายๆอย่างเด้ค่ะ ตาเราปลูกเฟืองมาใส่ เฟืองมาใส่อันนี้เป็นป่ากล้วยอันนั้นเป็นต้นมอนเนาะค่ะเนาะ ต้นมอนอันนี้ก็เป็นสวน กำลังปลูกเฟืองมาใส่ เฟืองมาใส่อันนี้เป็นป่ากล้วยอันนั้นเป็นต้นมอนเนาะค่ะเนาะ ต้นมอนอันนี้ก็เป็นสวน กำลังปลูกใหม่พี่น้องจ้านี่กำลังปลูกลงใหม่ อันนี้เป็นเบี้ยผักพี่น้อง ตะกอนหกหกได้พี่น้องแถวนี่ งามคักพี่น้องอ่อนซ้อนอุ้ยผู้เฒ่า ผู้เฒ่าขยันเนาะค่ะเนาะตาแล้วก็ ปลดเกษียณแล้วเบิ่งพี่น้องแล้วไม้พี่น้องจ้านี่กำลังปลูกลงใหม่ อันนี้เป็นเบี้ยผักพี่น้อง ตะกอนหกหกได้พี่น้องแถวนี่ ชมเด้อค่ะเด้ออยู่กรุงเทพก็ทำสวนเล็กๆไว้อยากไว้กินค่ะ หลายหลายพี่น้องตรงนี้พุ่นนะ ปลูกไว้ ข้างๆบ้านพี่น้องจ๋านี่คือสวนบะเขือพี่น้องจ๋า เมื่อนี้ก็สิมาขอผักอีตูเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มาขอผักอีตูตาไปใส่ออมไก่พี่น้องจ๋า มันซ่อนเนาะค่ะเนาะ เอามาให้หกอีหลีอีหลอตาเรามาเราขยันเนาะค่ะเนาะเบิง อันนี้อันป้าปือนี่ เพิ่นบ่ได้ใส่เครื่องตัดเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือสวนพริกเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแล้วเฮ็ดพี่น้อง แปลนไม้ลายอยู่อันนี้คือเป็นป่าปือจ้ะพี่น้อง ป่าปือเนาะค่ะเนาะฝั่งทางโน้นก็เป็นเรื่องมาใส่ เฟืองมาใส่อันนี้เป็นป่ากล้วยอันนั้นเป็นต้นมอนเนาะค่ะเนาะ ต้นมอนอันนี้ก็เป็นสวน กำลังปลูกมื้อนี้ก็สิมาขอผักอีตูเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มาขอผักอีตูตาไปใส่ออมไก่พี่น้องจ้า มันซ่อนเนาะค่ะเนาะ เอามาให้ไว้พี่น้องเป็นแถวเลยเด้พี่น้องพุ่นนะ แถวยาวเลยเนาะค่ะพุ่น ใบแมงลักนี่คือความขยันของผู้เฒ่าเนาะค่ะเบิ่งแล้วเฮ็ดพี่น้อง แปลนไม่ลายอยู่อันนี้คือเป็นป่าปือจ้ะพี่น้อง ป่าปือเนาะค่ะเนาะฝั่งทางโน้นก็เป็น นี่คือกอตะไคร้เนาะค่ะเนาะ ตาเราปลูกเบิ่งแล้วเฮ็ดพี่น้อง แปลนไม่ลายอยู่อันนี้คือเป็นป่าปือจ้ะพี่น้อง ป่าปือเนาะค่ะเนาะฝั่งทางโน้นก็เป็นชมเด้อค่ะเด้ออยู่กรุงเทพก็ทำสวนเล็กๆไว้อยากไว้กินค่ะมื้อนี้ก็สิมาขอผักอีตูเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มาขอผักอีตูตาไปใส่ออมไก่พี่น้องจ้า มันซ่อนเนาะค่ะเนาะ เอามาให้หกอีหลีอีหลอตาเรามาแล้วขยันเนาะค่ะเนาะเบิ่ง อันนี้อันป้าปือนี่ เพิ่นบ่ได้ใส่เครื่องตัดชมเด้อค่ะเด้ออยู่กรุงเทพก็ทำสวนเล็กๆไว้อยากไว้กินค่ะหลายหลายพี่น้องมึงเนี่ยพุ่นนะ ปลูกไว้ ข้างๆบ้านพี่น้องจ๋านี่คือสวนบะเขือพี่น้องจ๋า ปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเก็บผักอีตู คือว่าใบแมงลักค่ะล่ะพี่ชมเด้อค่ะเด้ออยู่กรุงเทพก็ทำสวนเล็กๆไว้อยากไว้กินค่ะซ่อนมีแถบทุกอย่าง พาชมสวนนะคะอันนั้นก็เป็นต้นหอมเนาะค่ะ ต้นหอมเนาะค่ะมาอีกโซนนี้เล็กเนาะค่ะมีทุกอย่างให้ส้มเลยเนาะค่ะพี่น้องจ๋าตรงนี้พูนะ สวนมอนแล้วก็สวน ปลูกไปอยากไปกินพี่น้องอันนี้ก็เป็นต้นกล้วยเนาะค่ะเนาะ ต้นกล้วยเด้อค่ะเด้อพาส้มสวนของตาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มีแนวอยาก อันนี้ต้นบักพริกพี่น้องจ้า เบิ่งในบักพริกแล้วกำลังเป็นหมากกำลังจอพี่น้องเบิ่งในพุ่นนะ งามงามพี่น้องเป็นตาอ่อน พี่น้องจ้ามาเด้อวันนี้สิพาชมสวน สวนค่ะอันนี้อยู่กรุงเทพเด้อค่ะพี่น้องอันนี้สวนของหน้าเขาพี่น้อง หน้าเขาของของกรุงเทพ สุดหูสุดตา เบิ่งในพี่น้องจ้า ปลูกไว้อยากไว้กินพี่น้องเอ้ยเฟื่องมาใส่ เฟื่องมาใส่อันนี้เป็นป่ากล้วยอันนั้นเป็นต้นมอนเนาะค่ะเนาะ ต้นมอนอันนี้ก็เป็นสวน กำลังปลูกเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือสวนพริกเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง สวยสวยพี่น้องจ๋าสวนมะเขือนี่กำลังเป็นหมากเบิ่งในพี่น้องจ๋า เบิ่งใบแมงลักแล้วปลูกหลายหลายพี่น้องตรงนี้พุ่นนะ ปลูกไว้ ข้างๆบ้านพี่น้องจ๋านี่คือสวนบักเขือพี่น้องจ๋า ไม้พี่น้องจ๋านี่กำลังปลูกลงไม้ อันนี้เป็นเบี้ยผักพี่น้อง ตะกอนโหกหกได้พี่น้องแถวนี่ พี่น้องจ๋ามาเด้อมันนี้สิพาชมสวน สวนค่ะอันนี้อยู่กรุงเทพเด้อค่ะพี่น้องอันนี้สวนของ อันนี้ต้นบักพริกพี่น้องจ้า เบิ่งในบักพริกแล้วกำลังเป็นหมากกำลังจอพี่น้องเบิ่งในพุ่นนะ งามงามพี่น้องเป็นตาอ่อนเอกเนาะค่ะมีทุกอย่างให้ส้มเลยเนาะค่ะพี่น้องจ้าเบิ่งในพุ่นนะ สวนมอนแล้วก็สวน ปลูกไปอยากไปกินพี่น้องน้อง สวยสวยพี่น้องจ้าสวนมะเขือนี่กำลังเป็นหมากเบิ่งในพี่น้องจ้า เบิ่งใบแมงลักแล้วปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้ก็สิมาเก็บผักอีตู คือว่าใบแมงลักค่ะละพี่ อันนี้ต้นบักพริกพี่น้องจ้า เบิ่งในบักพริกแล้วกำลังเป็นหมากกำลังจอพี่น้องเบิ่งในพุ่นนะ งามงามพี่น้องเป็นตาอ่อนเอกเนาะค่ะมีทุกอย่างให้ส้มเลยเนาะค่ะพี่น้องจ้าเบิ่งในพุ่นนะ สวนมอนแล้วก็สวน ปลูกไปอยากไปกินพี่น้องไว้พี่น้องเป็นแถวเลยเด้พี่น้องพุ่นนะ แถวยาวเลยเนาะค่ะพุ่น